อันนี้ก็แล้วแล้วเด้อจ้า ซิมเบิงซิมเบิง ซิมเบิงแน่แซ่บแห้งเด้อบอกซะก่อน น้ำหน่อไม้ต้มน้ำกะทิ ต้มกะทิ มันก็สิคล้ายๆกับแบบว่า อันนั้นแหม มันสิหอมคล้ายๆกันกับเอ่อแกงสายบัวสายปลาทูนะ มันก็สิใส่กะทิคือกันเนาะ มันก็สิใส่หอมแดงคือกัน แบบเดียวกันแต่ว่ามันเป็นหน่อไม้เด้อจ้าหน้าหน่อไม้ก็เฮ็ดไปแซ่บแซ่บอีหลี สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมาแบ่งปันวิธีสับหน่อไม้ต้มกะทิเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้หน่อไม้ต้มกะทิ ช่วงนี้หน่อไม้เพิ่นออกหลายเนาะเฮาก็มาเฮ็ดทุกเมนูที่กินให้มันแซ่บหั้นแหมต้มกะทิเนี่ยก็เอามาเฮ็ดแบบว่าเนี่ยมาสับแบบนี้เด้อจ้าพี่น้อง สับให้มันเป็น มีดก็คมคมเอาแต่อ่อนๆมันน่ะที่ว่าสิเอามา บ่ต้องต้มออกเลยจ้าเพราะว่าเพิ่นเป็นหน่อไม้ไผ่หวานนะมันสิแซ่บมันก็สิมันก็สิบ่ขมไหนซิมเบิ่งว่ามันขมบ่ บ่ขมจ้ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะทุกคน ต้ม ต้มกะทิหน่อไม้นะคะพี่วันจะใส่กะทิลงไป ก็ใส่พอประมาณนะคะ ไม่เยอะไปหรอกเพราะหน่อไม้นิดนึงใส่ประมาณกล่อง กล่องเล็กแต่มันเข้มข้นมากเลยนะกะทิอันเนี้ย มันจะเข้มข้นมากเลยนะคะแล้วก็เทน้ำลงไปนิดนึง เพราะว่าถ้ามีแต่กะทินะมันจะเข้มข้นไง มันจะเข้มข้นมากนะคะทุกคนเทน้ำลงไปนิดนึง แล้วก็เปิดไฟ เปิดไฟเลยนะคะ ผงนัว ผงนัวนะคะ ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อย บ่ใครใส่ปานใดดอก น้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะเหมือนแกงกะทิทั่วไปนะ น้ำตาล นิดนึงประมาณหนึ่งช้อน มันจะได้อร่อยมันจะได้กลมกล่อม ทีนี้ สำคัญมากก็คือกะปิแล้วก็กะปิกะปิกับหอมแดงนะคะทุกคน กะปิประมาณหนึ่งช้อนใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วก็หอมแดงนะคะใส่เข้าไปเลยค่ะใส่เข้าไปพร้อมกันเลย เพราะว่า มันจะทำให้ดูนะ น้ำมันจะเข้มข้น แล้วก็หน่อไม้ล้างแล้วก็ใส่เข้าไป ใส่หน่อไม้ไปเลยค่ะ หน่อไม้พี่วันไม่ได้ต้มนะ เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ไผ่หวานไง ถ้าให้มันออกมีกลิ่นหน่อไม้มันจะได้หอมหอม มันจะได้อร่อยไง ถ้าไปต้มให้มันจืดมากมันจะไม่อร่อย ไม่ต้องต้มนะคะทุกคน อันนี้ก็คือว่าคน ชิมเบิง ชิมเบิง ชิมเบิงแน่ ชิมแป๊บหนึ่ง ต้มง่ายๆ แต่บอกว่ากินกับข้าวก็อร่อย กินกับน้ำพริกกะปิก็อร่อยเหาะไปเลย อืม ไม่ต้องใส่อะไรเลย มันจะหวาน ใส่นิดนึง ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็แค่นี้ แค่นี้ มันจะหอมกะทิมากเลย พี่วัน อ่า <coughs> มันคล้ายๆกับต้มสายบัว ต้มปลาทูแหละทุกคน รสชาติมันจะเหมือนกัน แต่เราไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์อะ เราอยากกินแบบว่าอย่างนี้แล้วก็กินกับ กินกับแกง หรือไม่ก็กินเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย จะอร่อยนะคะ ต้มไปค่ะ ต้มไป ต้มไปเด้อ ค่ะ น่ะ น่ากินบ่ หน่อไม้ต้มกะทิ กินกับส้มตำ กินกับน้ำพริก กินได้หมดเลยนะจ๊ะ หน้านี้มันหน้าหน่อไม้เนาะ เฮามาเฮ็ดดัดแปลงเฮ็ดกับข้าว มันก็แซ่บสำหรับเฮาเนาะ เบิ่งเด้อ หน่อไม้ต้มกะทิ ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งแล้วล่ะเด้อจ้ะ อืม อร่อย แซ่บหลาย เนี่ย หน่อไม้เฮาสับแบบนี้เด้อจ้ะ เอามากินกับส้มตำ หรือสิกินกับข้าวก็ได้เลยเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาสิมากินกับน้ำพริก มีข้าวแล้วก็มีตัวนี้ มีน้ำพริกแม่นบ่ อันนี้เฮาบ่ได้ใส่พริกเด้อจ้าพี่น้อง ใส่กะปิ ใส่หอม หอมแดงเนาะ แล้วก็น้ำตาล ผงชูรส แค่นั้น จบเลย แซ่บ แซ่บแฮงเด้อจ้า บอกเลยว่าของแซ่บเนี่ย เห็นบ่ อืม มันเดือดปัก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  แซ่บแฮง คันแม่นสิเฮ็ดในหม้อ ย้านหมู่พวกบ่เห็น บ่ชัด บ่งาม บ่น่ากินเนาะ ในกระทะโลดแล้ว แซ่บ แซ่บแฮงเด้อจ้า